ตอบคำถามนะคะ เรื่องสมุนไพรนะคะ สมุนไพรเฮนน่าซองทองนะ ที่ใครสั่งไปแล้วนะคะ ที่ใครสั่งไปใช้แล้วเอ่อมีคำถามว่าเนี่ยผมพี่ร่วงจังเลยนะคะ ใช้สมุนไพรหมักผมแล้ว ผมมันจะร่วงเพิ่มไหมเพราะว่าตอนนี้เหลือน้อยเหลือเกินนะคะ จะตอบแบบนี้ค่ะทุกคน สมุนไพรเนี่ยเขาจะไปช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ เขาไม่ได้ทำให้ผมเราร่วงเพิ่ม แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึง เวลาถ้าเราจะล้างผมใช่ไหม ตอนที่สมุนไพรมันแห้งอ่ะ เราอย่าไปแบบไปแกะไปง้างไปแงะเขานะคะ เราใช้น้ำราดให้เขาแบบว่ามีความอ่อนก่อนให้สมุนไพรมันร่วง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 ลงมาก่อนนะคะ ให้ให้เนื้อสมุนไพรอ่ะมันร่วงออกหมดก่อนแล้วเราค่อยแบบว่าไปขยี้ขยำผมก็แล้วกันเนาะมันก็จะไม่ทำให้ผมเราร่วงค่ะ เพราะว่าผมคนที่แบบว่าใช้สมุนไพรเนี้ยหมักคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ แล้วก็ทำตามที่หมวยแนะนำคือใช้น้ำซาวข้าวผสมผสมกับสมุนไพรนะคะ แล้วก็หมักผมเนี่ยช่วยให้ผมเราขึ้นดีนะคะ ยิ่งหมักไปผมเราก็จะนิ่มทุกคน เนี่ยผมหมวยไม่ได้ใช้ครีมนวดเลยนะคะ เราก็จะแนะนำทุกทุกคนเสมอเลยว่าเออไม่ต้องใช้ครีมนวดหรอกค่ะ เพราะว่าการใช้ครีมนวดอ่ะ บางทีอ่ะถ้าเราล้างออกไม่ดีอ่ะเออมันก็จะไปอุดตันรูขุมขนนะคะ ตรงเส้นตรงตรงหนังศีรษะมันทำให้เกิดอาการผมร่วงเพิ่มได้แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราลาดลงไปลาดลาดจากหัวลงไปข้างล่างอย่างนี้ แล้วบังเอิญว่ามันไปติดค้างอยู่ที่หลัง ใครเป็นสิวที่หลังบ้างไหมคะ ก็ลองสังเกตดูแล้วกันเนาะว่า เออ เนี่ยทำไมสิวที่หลังไม่หายสักทีได้ใช้ครีมนวดหรือเปล่า มันล้างออกไม่หมดหรือเปล่าแบบนี้แหละ มันเป็นสาเหตุที่เหมือนไม่ได้แนะนำแบบเพื่อนๆหรือลูกค้าว่า เออ ให้ใช้ครีมนวด แค่เราใช้สมุนไพรหมัก ผมเราก็จะนิ่มนิ่มกว่าคนที่ใช้ครีมนวดอีกทุกคน แล้วเราก็จะแบบว่าแบบสบายใจนะคะ การใช้สมุนไพรเราก็จะสบายใจ ใครที่ลองสมุนไพรไปแล้วนะคะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ